มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมพ์มาดากับหวานใจหนุ่มเชฟฟางณัฐพงศ์คู่รักเลิกกันเงียบอีกคู่ค่ะ ถูกจับตามองอีกคู่ซะแล้วนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวพิมพ์พิมมาดากับหวานใจหนุ่มเชฟฟางณัฐพงศ์ ถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่พักหลังมันนี้ไม่ค่อยจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันเท่าไหร่นะคะ โดยทั้งทางด้านพิมพ์พิมมาดาแล้วก็เชฟฟางต่างไม่ได้ลงรูปคู่มานานถึง 3 เดือน อีกทั้งยิ่งเป็นการตอกย้ำประเด็นดังกล่าว เมื่อได้เข้าไปเช็คสถานะของทั้งคู่ที่ตอนนี้ได้กด unfollow IG ของกันและกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งนี้กระแสข่าวเลิกราของพิมแล้วก็เชฟฟางนะคะ เกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยฝ่ายหญิงเป็นคนลบภาพคู่ทั้งหมดออกจากอินสตาแกรม แต่ว่าครั้งนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ความสัมพันธ์ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เลิกรากัน เพียงแต่เธอลบเพื่อต้องการจัดระเบียบ IG ใหม่ก็เท่านั้นเองค่ะ งานนี้ยังไม่มีใครออกมาฟันธงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่ ให้เคลียร์กันไปเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ